สวัสดีจ้าพบกับช่องแพรรี่แสงทองนะจ๊ะมือนี้ เป็นคลิปอาจจะไม่ยาวนะครับ เพราะว่า จะมาเปิดกล่องพัสดุนะจ๊ะ จะมาเปิดกล่องพัสดุ เพราะว่าช่วงช่วงเมื่อกี้นี่กลับบ้านไปก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าส่ง fc ส่งของมาให้นะครับ แล้วก็กลับมาก็มาพ้อว่ากล่อง มาส่งแต่เพิ่นก็บ่ได้โทรบอกบ่รู้ว่าเพิ่นบ่ได้ทักบอกดอก fc จาก อุดรธานีนะครับ ร้านกล้วย กล้วยฉาบอุดร แล้วจะมาเปิดเบิ่งเฟลิกก็ได้ก็จะมีเพิ่งน้อยได้นำ มันจะมีสองกล่องขนาดนี้ มีของแพรรี่และของเอ่อ เพิ่งน้อย ร้านกล้วยฉาบอุดรนะครับ เสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะอยู่ในยวนข้างครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงของแพรรี่ ของแพรรี่ติดครัว เราจะไม่กินข้าวง่ายๆมันย่ำตื่นขึ้นมาย่ำสอบๆเต็มนะคะ อ๋อ เป็นเอ่อ น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางร้านของพี่เขาเจ้านะคะ ก็จะมี นี่เป็นกล้วยนะครับ พี่เป็นตาแสบอยู่เดียว เดี๋ยวจะไหนเบิ่ง อันนี้กล้วยฉาบพารวยนะครับ รวยอยู่นะ มีแบบนี้ มีหลายแบบมีหลายรสนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบาร์บีคิวมั้ง ใช่บาร์บีคิว ซึ่งจะบอก อันนี้แบบหวาน มันจะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านกล้วยฉาบนะครับ กล้วยฉาบอุดร ผู้ใดสนใจก็เข้าไปอุดหนุนหรือว่าเอาไปสั่งก็ได้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผู้ใดอยากกิน J O W I Z วักสองห้าสามห้านะครับ กล้วยฉาบอุดร <coughs> แล้วก็ Facebook กล้วยฉาบพารวยนะครับ อยู่อุดรเด้อ ผู้ใดสนใจ อันนี้จะเป็น อันนี้ก็หวานด้วยกัน อันนี้รสหวาน มีหลายรส น่าจะมี น่าจะมีหลายรสอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นส่งมาให้พี่ลีหกหกรสนะครับ เนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือเบรกแตก เบรกแตกนี่คือ มันจะเผ็ดไหม หรือมันจะเป็นรสชาติยังไง ชื่อเฟซนะครับ ชื่อเฟซเอ่อ กล้วยฉาบพารวยนะครับ อยู่อุดรเด้อพี่น้องเด้ออยู่อุดร เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง เก้าศูนย์สี่ ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ตากอะไร ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ผู้ใดไปบ่ถูกหรือว่าผู้ใดอยู่อุดรผู้ใดหูจักกะ สามารถเข้ามาเมนได้นะครับ ว่าเคยกินละบ่ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เด้อ ขอบคุณ fc นะครับ ที่ส่งของมาให้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่มาเมนขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอีกหลี ขอบคุณมาจากใจนะครับ บ๊ายบาย